นี่กูต้องมานั่งดูทนฟังผีด่าเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยเหรอวันเนี้ยบ้าบอจริงๆพี่หมีรีวิว Dark Nuns ไล่มันกลับลงหลุม
너희 더러운 영들아, 당장 떠나거라.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวหนังเรื่อง Dark Nun นะครับซึ่งเป็นแนวไล่ผีอ่ะผมว่าตั้งแต่กระแสของเอ่อ Exhuma เนี่ย ซึ่งแบบกระแสมันดีมากๆนะเลยทำให้มีหนังไล่ผีออกมาอีกซึ่งเอาจริงๆหนังเรื่องนี้มันเคยมีภาคแรกมาก่อนนะอันนี้นับว่าเป็นภาคแยกนะเพราะว่าภาคในปี สองพันสิบห้า เนี่ยก็คือเรื่อง The Police นะแต่ว่าผมยังไม่เคยดูหรอกแต่พอไปดู Dark Nun เนี่ยซึ่งผมคิดว่ามันน่าสนใจแล้วก็ดูน่ากลัวดีก็เลยไปดูแต่ผลสุดท้ายมันไม่ได้เป็นอย่างที่ผมคิดอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความหลอนความเข้มข้นหรือว่าพลังทางสังคมอะไรที่หนังมันต้องการจะผลักดันนะมันดูพยายามทำหลายๆอย่างแต่ว่าหนังมันออกมา เป๋ๆแล้วก็ไปไม่สุดสักทางป่ะไปฟังกันดีกว่าว่าผมจะพูดถึงหนังเรื่องนี้ว่ายังไงกันบ้างนะครับตัวหนังนะครับเล่าถึงซิสเตอร์ยูเนียนะครับผมซึ่งแสดงโดยนางเอก ที่ผมชอบมากๆคนหนึ่งนะครับของเกาหลีเป็นนางเอกที่ทำให้ผม เริ่มดูซีรีส์เกาหลีตั้งแต่สมัยอยู่ช่องเจ็ดอะ Full House อะไรเงี้ยก็คือคุณซองเฮเคียวนั่นเองนะฮะผมยังจำท่าเต้นเขาอยู่เลยอ๊ะตา
곰은 뚱뚱해. 엄마 곰은 날씬해.
คราวนี้เจ้มาแนวโหดมาแนวแบบดุแล้วก็ดูดบุหรี่ปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดนะฮะ <laughs> ซึ่งนอกจากซิสเตอร์ยูเนียเนี่ยก็ยังมี ซิสเตอร์มิคาร่านะครับผมซึ่งแม่ชีสองคนนี้ต้องฝ่าฝืนกฎของศาสนานะครับเพื่อทำพิธีไล่ผีช่วยชีวิตเด็กชายคนหนึ่งอย่างฮีจุนนะฮะที่ถูกปีศาจสิงนะฮะแต่ปัญหาก็คือศาสนจักรเนี่ยแม่งไม่อนุญาตให้ผู้หญิงทำพิธีนี้ว่ะแล้วก็แน่นอนว่าพวกเธอเนี่ยต้องเผชิญทั้งอำนาจของปีศาจนะครับแล้วก็ระบบของชายแท้เป็นใหญ่นะครับที่กดทับพวกเธออยู่นะฟังดูเหมือนว่าหนังมันมีอะไรให้เล่นเยอะแยะเลยใช่ปะแต่บอกจริงๆว่าแบบเหลวเปลวมากๆอ่ะโคตรน่าเสียดายเลยหนังเรื่องนี้สอบตกในการไล่ผีอย่างมากเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันไม่น่ากลัวแล้วก็ไม่ได้ดูทรงพลังอะไรเลยไม่มีแต่แบบ สาดน้ำมนต์ตะโกนคาถา แล้วมันก็โดนผีด่ากลับมาอะไรเงี้ยแม่งวนลูปอย่างเงี้ยแทบทั้งเรื่องอ่ะถ้าคุณคาดหวังจะดูแบบหนังไล่ผีแบบพวก The Conjuring อะไรแบบนี้นะหนังเรื่องนี้แม่งห่างชั้นมากๆแม่งอย่างกับฟ้ากับเหวอ่ะมันไม่ได้เลยจริงๆคือบรรยากาศมันมันไม่ได้ดูหลอนนะแล้วผีอ่ะสภาวะของผีอ่ะคือแทนที่มันจะมีพลังในการกดดันตัวละครนะหรือว่าใช้จิตวิทยาในการปั่นหัวคนนะมันกลับกลายเป็นปีศาจสายพูดจาถากถางด่าพ่อล่อแม่เหมือนแม่งแบบเมาแล้วก็ด่าชาวบ้านไปเรื่อยนั่งด่า อย่างนั้นเลยอีผีตัวเนี้ยจนบางทีผม แอบคิดแทนตัวละครว่ากูจะชนะผีตัวนี้ยังไงดีวะกูจะด่ากลับมาดีหรือเปล่าวะเนื้อหาของ Dark Nun เนี่ยมีแนวคิดที่ดีนะแต่มันยังขับเคลื่อนไปไม่สุดนะหนังมันต้องการจะพูดถึงบทบาทของผู้หญิงในศาสนานะแล้วก็การต่อสู้กับอำนาจของชายเป็นใหญ่เนอะซึ่งเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากนะครับแต่ว่าปัญหาก็คือมันไม่ได้มีฉากที่ทำให้เรารู้สึกถึงความกดดันไม่มีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าตัวละครแม่งถูกกดขี่จริงๆจนเราจะเอาใจช่วยได้แบบเต็มที่เต็มเหนียวนะมาที่การแสดงของซองเฮเคียวกันบ้างนะเธอเล่นได้ดีนะในบทของแม่ชีสาย smoking พูดจาแบบไม่สนอะไรใครทั้งสิ้นนึกจะพูดก็พูดนึกจะด่าก็ด่าแข็งแข็งกล้าวๆดูไม่กลัวใครผมก็คิดว่ามันก็เป็นบทที่ค่อนข้างที่จะแปลกสำหรับซองเฮเคียวอยู่นะแต่ปัญหาก็คือ บทนี้มันทำให้เธอดูแข็งทื่อตังกระตายราวกับก้อนหิน <laughs> ตัวละครมาดูมีความมุ่งมั่นคือทำให้ดีเลยแต่ว่ามันทำให้ตัวละครแม่งแบนมันทำให้เรารู้สึกว่าความกดดันในภายในตัวของเธอเนี่ยมันดูไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ด้านการกำกับนะก็มีบางช็อตที่ผมคิดว่ามันใช้แสงเงาในการทำบรรยากาศได้ดีนะแต่โดยรวมแล้วนะมันก็ยังขาดจังหวะแล้วก็ความอึดอัดที่หนังออกเขาควรจะมีส่วนเรื่องของดนตรีประกอบเนี่ยขอบอกว่าตอนจบฉากไคลแม็กซ์เนี่ยไอ้ห่าผมนึกว่าหนังมหาสงครามวันสิ้นโลกคือมันบิ้ว sound แบบหนังสงครามมากๆตุ้มตามตุ้มตามอะไรก็ไม่รู้คือแทนที่มันจะทำให้ผมรู้สึกกลัวนะมันกลายเป็นแบบเอ้ยลุยสู้มันอะไรอย่างเงี้ย สรุปแล้วนะครับกับ Dark Nun เนี่ยผมให้คะแนนไปที่ สี่เต็มสิบคะแนนครับ งื้อคือมันเป็นหนังที่มีแนวคิดที่น่าสนใจนะแต่ว่ามันเละเทะแล้วก็ไปไม่สุดสักทางจะออกเขาก็เบาจะดราม่าก็ไม่สุดแล้วก็ความน่ากลัวแทบไม่มีเลยมันหนังมันพยายามฉีกแนวจากหนังไล่ผีทั่วไปอ่ะพูดถึงบทบาทของผู้หญิงในศาสนานะแต่พอมันจะเล่าจริงๆอ่ะกับ แมว หัวปักลงดินก็เลยบอกตรงๆว่าค่อนข้างที่จะผิดหวังแล้วก็ ล้มเหลวอยู่พอสมควรนะและสำหรับใครที่ไปดูหนังเรื่องนี้มาแล้วรู้สึกยังไงบ้างนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับผมแล้วถ้าใครชอบการรีวิวแบบผมนะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดอะไรก็ได้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ขี้เกียจเหลือเกินเพราะว่าดูหนังดูเยอะเหมือนเดิมนะแต่ว่าขี้เกียจทำคลิปโอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับส่วนเรื่องหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย
너희 더러운 영들아, 당장 떠나거라.